สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย Power Gacha นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนั่นเองนะครับก็ใช้เพียง UID และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้นนะครับสำหรับตัวของเกม MU Origin 3นั่นเองนะครับก็มีเกมอื่นๆเนี่ยให้เลือกเติมอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ใครที่สนใจนะครับผมเนี่ยก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับก็สามารถแอดไลน์ Power Gacha ได้นั่นเองครับหรือว่าจะโทรสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303live นะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกม MU Origin 3 กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในตัวของคลาสอาชีพนักฆ่าสายดาบนะครับว่าเราเนี่ยควรใช้ skill ยังไงบ้างนะครับในตัวของสาย PVE นะครับแล้วก็ PVP นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆละกันอันนี้คือผมได้ทำการลอง test ดูแล้วนะครับก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคือก็ work เลยนะครับแล้วก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับไปบิวกันเอาเองละกันนะครับส่วนใครที่ขี้เกียจบิวเองเนี่ยก็สามารถใช้เซตนี้ได้ยาวๆอยู่พอสมควรเลยนะครับที่เหลือเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของบุคคลแล้วนะครับว่าเราจะเล่นยังไงให้ skill เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูกันก่อนละกันนะครับว่า skill ที่ผมเลือกใช้เป็นอะไรบ้างนะครับนี่นะครับก็จะเป็น skill ที่ผมเลือกใช้งานนะก็จะมีทั้งหมดคือตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูในตัวของตั้งค่าดีกว่านะครับว่าผมใช้ skill ยังไงนะครับแล้วก็จัดเรียงยังไงบ้างเริ่มจากสาย PVE แล้วกันสาย PVE เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับแล้วก็ combo เนี่ยก็จะใช้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะมี combo ที่ดีกว่านี้นะครับก็คือจะเป็นตัวของสายลด cooldown skill นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาใช้ตัวของสวรรค์ฟ้าแลบละกันซึ่ง skill นี้นะครับมันจะเอามาแทนตัวของตัดวนกลับนะครับก็เอามาแทน skill นี้นะครับแล้วถามว่าแล้วคือต้องตั้งค่า skill ยังไงนะครับก็ให้เพื่อนๆนะใช้แบบนี้ละกันนะครับ การตั้งค่า skill นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจากที่ผมได้ทำการทดสอบมานะครับมันจะวนกันไปเรื่อยๆนะครับคือ skill เนี่ยมันจะใช้ได้ไวมากๆนะครับเซตนี้เนี่ยสามารถ auto ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องห่วงไปนะคือ combo เนี่ยมันจะลด cooldown skill ของเราทั้งหมดนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ขี้เกียจนะครับแล้วก็อยากจะเก็บแต้มไว้อัพอย่างอื่นนะครับหรือว่าอัพพวกศักยภาพชำนาญอะไรแบบนี้นะครับถามว่าใช้เซตเดิมได้หรือเปล่าคือใช้ได้นะครับก็ผมได้ทำการลองใช้ดูแล้วซึ่งเซตเดิมของเราเนี่ยจะเล่นเป็นแบบนี้นะครับก็ตั้งค่าไว้แบบนี้เลยถามว่าเซตนี้เนี่ยคือดีกว่าเซตที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยคือผมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง เซตนี้นะครับผมไม่ได้ลอง test นะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลามากพอ นะครับผมเนี่ยก็ต้องไปทำอย่างอื่นอีกนะครับก็เลยไม่ได้แบบว่าทดสอบให้แต่ถามว่าดีกว่าไหมเนี่ยผมน่าจะมั่นใจว่าน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าของเซตนี้นะที่ผมเลือกใช้อยู่ส่วนถ้าถามผมว่าคือ damage เนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้เนี่ย <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวละครของแต่ละคนนะว่าตัวละครของแต่ละคนเนี่ยจะพลังโจมตีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ถ้าพลังโจมตีเยอะเนี่ยมันก็อาจจะต่างเยอะครับเพราะว่ามันใช้ skill ได้ไวกว่าอันนี้คือมันก็จะดีกว่านะครับในความคิดผมนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ skill อัศจรรย์ผมใช้เป็นตัวของ damage ทั้งหมดเลยนะครับก็ไม่มีอะไรเนาะใช้เป็น damage ทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวทีนี้เรามาดูPVP กันบ้างว่า PVP เนี่ยผมใช้แบบไหนนะครับก็ <laughs> แน่นอนอาจจะเป็นตัวของเซตเดิมเลยเห็นไหมคือ skill เนี่ยคือเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ combo เดียวกันเป๊ะๆนะครับเปลี่ยนแค่ skill อัศจรรย์เท่านั้นนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะซึ่ง combo นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาย burst ก็ว่าได้นะถ้า damage แรงพอนะครับเรียกได้ว่าคือ burst ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะตายได้เลยนะครับก็ใช้ skill หมดแล้วก็วิ่งหนีก็ได้นะครับจะเปิดก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมจะไป combo ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อนะ
A few moments later.
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาลอง test ในหอคอยนะครับจะได้เห็นภาพแบบชัดๆหน่อยละกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยละกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอาชีพนักฆ่าสายดาบนะครับจากที่ผมเนี่ยลองเล่นมานะก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้ตีใกล้ขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวของตีระยะกลางได้เลยนะครับช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูละกันสมมติละกันนะครับมอนเนี่ยมันอยู่ไกลใช่ไหมผมเนี่ยก็จะใช้ skill เปิดระยะกลางไปละกันนะครับมันใกล้หน่อยนะทุกคน <laughs> โอเคก็ตีไปเลยละกันนะ นี่นะครับก็เห็นไหมคือเราก็สามารถเปิดระยะกลางได้นะครับมอนเนี่ยมันก็จะติดล้มนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยก็คนก็จะล้มนะครับแล้วก็วิธีการ combo นะครับถามว่า combo ยังไงนะก็เริ่มจาก skill แรกนะครับที่ผมเนี่ยจัด combo ไว้ให้กับเพื่อนๆเลยหรือว่าจัด skill เนี่ยตามนี้เลยนะก็กดตั้งแต่ skill แรกนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรานะครับจะเก็บ skill ของโรยดาบเอาไว้นะครับเพื่อที่จะรอ skill มัน cooldown นะเดี๋ยวผมจะ combo ให้ดูก่อนละกันนี่นะครับกด skill 1ก่อนปุ๊บแล้วก็ตามด้วย skill 2นะครับแล้วก็อุกกาบาตแล้วก็ตามด้วยมังกรนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะติด stun ด้วยนะครับจังหวะแรกเนี่ยมันจะล้มนะครับแล้วก็จังหวะที่2นะจะติด stun นะครับนี่คือให้เรานะครับเก็บอุกกาบาตเอาไว้นะครับสมมุติละกันผมเนี่ยจะต่อ combo ละก็ใช้อุกกาบาตไปเลยนะครับสมมุติแล้วกันนะคือมอนพวกนี้คือคนนะครับผมเนี่ยก็จะ combo ต่อเลยละกันโรยดาบไปปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะติดล้มอีกนะครับหรือว่าเราจะ burst ก็ได้ burst ไปเลยปึ้มนี่นะครับนี่ combo ไปเลยครบชุดปึ๊บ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 แล้วก็โรยดาบอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะ burst damage ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราต่อ skill กันไปเลยนะก็จะเป็นแบบนี้นะในการเล่นอาชีพนักฆ่าสายดาบนะครับก็โอเคทุกคนน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะก็ให้ทุกคนเนี่ยไป ฝึกกันและกันนะว่าจะใช้ skill ยังไงให้มันถูกต้องจังหวะไหนเราควรใช้จังหวะไหนเราควรออกก็ต้องไปศึกษาเองนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรานะครับก็จะมาดูตัวของ skill อัศจรรย์กันต่อนะครับว่าใช้ยังไงนะนี่ก็จะเป็น skill อัศจรรย์นะครับที่ผมได้ทำการเลือกใช้นะของสาย PVP นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถมันสักหน่อยละกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับก็เริ่มจาก skill อุกกาบาตละกัน skill อุกกาบาตเนี่ยผมเลือกใช้เป็นตัวของโล่นะครับก็จะลด damage ให้กับตนเองนะครับ 8% ต่อเนื่อง 3 วินะครับก็ยังอัพไม่เต็มเลยนะครับยังทำอะไรไม่เต็มเท่าไหร่นะครับก็เรียกได้ว่า work อยู่พอสมควรนะทำให้เราเนี่ยโดน damage ลดลงอีก 8% นะครับแล้วก็ skill ต่อมาจะเป็นมังกรนะครับมังกรเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวของโล่สีเขียวเหมือนกันก็ยังอัพไว้แค่ขั้นหนึ่งนะคือ skill เนี่ยจะติดตัวของ 2 เท่าบ่อยแน่นอนนะครับถ้าเราเนี่ยอัพเต็มนะครับคือแค่เลเวล1เนี่ยคือ 8% ถ้าเลเวล2นะครับ 12% แล้วก็ถ้าเลเวล3เนี่ยถ้าให้ผมเดาคือ 15% นะครับก็ติดบ่อยอยู่พอสมควรนะจากที่ผมได้ทำการทดสอบมานะครับคือถ้าติด 2 เท่ามาเนี่ย damage เนี่ยคือ burst ได้แรงแน่นอนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ skill นี้นะครับผมก็เลือกใช้เป็นตัวของทรราชนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยคือการ CC นะครับเพราะว่าเราเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็ต้องเอาตัวเข้าแลกใน combo ผมเนี่ยคือมันจะพุ่งเข้าไปในระยะประชิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีตัวของทรราชเอาไว้นะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วก็ skill ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ blink นะครับก็หรือว่า teleport ที่ผมเรียกนะครับก็แน่นอนใช้เป็นทรราชเช่นเดียวกันนะครับในจังหวะที่เราโดดเข้าไปเนี่ยเรา combo skill ได้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับไม่โดน CC ไม่โดนใครขัดนะครับก็ถ้าเราได้เปิดก่อนนะแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองนะครับ 10% ต่อเนื่อง 4 วินะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับก็จะใช้เป็นตัวของลด cooldown ลดลงนะครับ 3 วินะก็จริงๆแล้วเนี่ยใครที่ damage เยอะๆนะครับแบบว่ามั่นใจว่าตัวเองเนี่ย damage แบบว่ารุนแรงจัดๆเลยนะครับให้ใช้เป็นตัวของโล่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะดูดเลือดคือมันจะฟื้นฟู HP เนี่ย 6% ของพลังโจมตีนะครับถ้าใครที่ damage เยอะๆนะคือดูดเลือดแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยยิ่งอัปเกรดนะครับอัตราส่วนการดูดเลือดเนี่ยจาก6นะครับก็จะเป็น10นะแล้วก็ถ้าอัพเต็มเนี่ยน่าจะเป็น15นะครับเรียกได้ว่า15คือเยอะต้องบอกไว้ก่อนนะคือเยอะมากนะครับแล้วก็ไอตัวดาบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮิตเดียวนะครับมันหลายฮิตนี่เห็นไหมคือมันทำ damage หลายฮิตนะครับมันจะช่วยเราเนี่ยฟื้นฟูเลือดได้พอสมควรเลยนะในความคิดผมนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันต่อมานะครับเราก็จะมาดูตัวของ skill พรสวรรค์นะครับว่าผมเนี่ยอัพอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากคลาส1ถึง3นะครับก็ผมได้ทำการอัพไปตามนี้เลยคืออัพทั้งหมดเต็มนะครับแล้วก็คลาส4นะครับจะอัพไว้ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อาจจะเล่นสาย PVE นะครับตัวของเซต combo ลด cooldown นะครับก็ให้อัพ skill นี้ด้วยนะครับสวรรค์ฟ้าแลบนะครับอย่าลืม awake นะไม่งั้นเนี่ย damage จะเบานะครับแล้วก็จะมีอัตรา 10%นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์กัดกร่อนด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะอัพตามนี้เลยนะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยหรือว่า ตัวของที่ผมอัพไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้รายละเอียดก็ลองไปอ่านกันดูได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องอัพ max อย่างผมก็ได้นะครับไปอัพตัวนี้ให้เต็มก็ได้นะครับหรือว่าจะอัพตัวนี้ให้มันเต็มไปเลยก็ได้นะ2 skill นี้นะครับจริงๆแล้วผมเผลอกดผิดนะครับอัพไปเยอะเกินนะครับจริงๆเนี่ยผมจะอัพไปแค่3นะแล้วก็อันนี้3นะครับผมก็เลยขี้เกียจรีนะครับผมเนี่ยก็เล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองไป test ดูมันก็ work อยู่พอสมควรนะครับก็เลยแบบว่าประมาณนี้ละกันส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ลองไปอ่านดูละกันนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะโอเคเนาะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของศักยภาพชำนาญซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill เชี่ยวชาญนะก็อัพไว้เหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมคือตัวของโบนัสโจมตีนะครับอัพไว้แค่6นะครับลด damage PVP อัพไว้แค่6เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวของโบนัสโจมตีธาตุมืดนะครับก็อัพไว้แค่6เหมือนเดิมนะครับก็น่าจะหมดแล้วนะ skill พรสวรรค์ก็ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน skill สาย PVE แล้วก็ PVP เนี่ยก็จบกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวทีนี้นะเราก็จะไปดูไฮไลท์ละกันนะครับว่าที่ผมเนี่ยเอาตัวของนักฆ่าสายดาบไปเล่นนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ